ภาพนี้ที่รอคอยแอฟ ทักษอรโพสต์ภาพร่วมเฟรมสงกรานต์ครั้งแรก จากกรณีข่าวช็อกวงการบันเทิงนะครับ เมื่อสาวแอฟ ทักษอรยอมรับว่าแยกทางกับสามีหนุ่มสงกรานต์และขอทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีให้กับลูกสาวน้องปีใหม่ต่อไป ซึ่งผ่านมาหลายปีทางด้านสาวแอฟก็มีข่าวกับหนุ่มๆมากมายนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าใครเป็นคนรู้ใจ จนกระทั่งเมื่อเดือนสิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ทางด้านดาราสาวแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมายอมรับเองแล้วว่า เปิดใจรับมีคนคุยแล้วทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่ได้สับขาหลอกทุกการสัมภาษณ์ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์ และทางด้านหนุ่มสงกรานต์เองก็ได้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับนักแสดงสาวไมค์จนกลายเป็นที่จับตามอง เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้มีภาพคล้ายสถานที่เดียวกัน งานนี้ยังไม่ได้มีใครออกมาคอนเฟิร์มข่าวนี้ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าหลายคนสนใจหนักมากเพราะอยากรู้ข้อเท็จจริง ก่อนต่อมาอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่านางเอกสาวแอฟ ทักษอรและหนุ่มสงกรานต์ได้เลิกลากันไป เหลือเพียงทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดี คอยดูแลเลี้ยงดูลูกสาวคนเก่งน้องปีใหม่ และมักจะได้เห็นน้องปีใหม่มาวนเวียนไปหาคุณปู่คุณย่าอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเรียกรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ โดยล่าสุดนะครับ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาสาวแอฟ ทักษอรเผยโมเมนต์ครั้งแรกร่วมเฟรมหนุ่มสงกรานต์อดีตสามีพร้อมหน้าน้องปีใหม่ลูกสาวสุดรักและคุณปู่คุณย่า หลังแยกทางกับอดีตสามีโดยแอฟโพสต์ข้อความพร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิความหมายดีๆ และยังได้แท็ก IG ของอดีตสามีและคุณปู่คุณย่าด้วย ทั้งนี้คุณปู่ไพวงศ์ก็ได้เข้ามากดไลค์ด้วยครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์รัวๆและกดไลค์ดีใจกับมิตรภาพที่งดงามในครั้งนี้